โรงเรียนปิยพงษ์วิทยาจัดการเรียนรู้โดยเน้นเด็กเป็นสำคัญ ในการพัฒนาศักยภาพเด็ก ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้กับเด็ก โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เด็กๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข โดยมุ่งสร้างคุณลักษณะของเด็กๆทุกคนที่จบจากโรงเรียนปิยพงษ์วิทยามีดังนี้ การคิดสร้างสรรค์ มีการบูรณาการจัดการเรียนที่ตื่นเต้น น่าสนใจ ฝึกการโต้ตอบด้วยการระดมความคิด พูดคุยสนทนากันในชั้นเรียน มีกระบวนการคิดที่หลากหลาย สร้างสรรค์ผลงานใหม่ตามจินตนาการของเด็กๆ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอดเวลา การคิดไตร่ตรอง เด็กมีสมาธิทางปัญญา และเกิดการรับรู้เข้าใจ ความคิดของตนเอง การหาแนวทางแก้ปัญหาด้วยการค้นหาอย่างมีเหตุผล การคิดแบบสุขุม เด็กมีความหลากหลายทางความคิดของตนเอง และวัฒนธรรมที่หลากหลายในแต่ละยุค จากรุ่นสู่รุ่น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดช่องว่างของเจเนอเรชันในอนาคต ความสามารถด้านการอ่านและการเขียน เด็กมีทักษะชีวิตของตนเอง ตั้งแต่ระดับอนุบาล มีการเตรียมความพร้อมเพื่อส่งต่อระดับประถมศึกษา ในความสามารถด้านการอ่านและการเขียน ซึ่งเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระที่เด็กๆได้มีการเรียนรู้ จนเกิดเป็นทักษะของชีวิต ความสามารถด้านการสื่อสาร เด็กมีความสามารถทางด้านภาษา สามารถถ่ายทอดความคิด ความรู้ ความเข้าใจได้ โดยใช้การสื่อสาร กล้าสนทนาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการใช้ภาษาต่างประเทศ การสร้างสรรค์ให้เกิดความคิดใหม่ๆ เด็กเกิดการเรียนรู้ในรูปแบบ coding ด้านกราฟิกดีไซน์ Mind Map ในโลกดิจิทัล และอื่นๆ ซึ่งเป็นทักษะการเรียนรู้ที่มีศักยภาพอย่างสร้างสรรค์ของตนเอง การเกิดความยืดหยุ่นและมีความอดทน เด็กเกิดการสร้างตนเองให้มีส่วนที่เกิดความยืดหยุ่นและอดทนในการเรียนรู้ มีการสร้างเป้าหมายที่นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต โดยการฝึกความสามารถปรับตัว และมีความพยายามในการจัดการแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ความเป็นผู้นำ เด็กมีการเรียนรู้หลักสูตรพิเศษที่เน้นจากการปฏิบัติจริง จากการอำนวยความสะดวกและสนับสนุนจากโรงเรียน เสริมสร้างการเป็นผู้นำที่สามารถเกิดจากการเรียนรู้ที่กล้าทำในสิ่งต่างๆได้จากการปฏิบัติจริง การสร้างแรงบันดาลใจ การคิดเสริมพลังบวกให้กับเด็ก ส่งเสริมให้เกิดสภาพแวดล้อมพลังบวก ที่จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจสู่เส้นทางที่ตั้งไว้ ทำให้ประสบความสำเร็จ การเป็นผู้ประกอบการ เด็กสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แค่ในความรู้ แต่เป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขึ้นมา เช่น การสร้างอาชีพใหม่ เกิดการพัฒนา SME Startup จากเด็กๆ ไปสู่อนาคต